ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมรับฟังชี้แจงข้อราชการผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกล VCS โดยมีกระทรวงมหาดไทย พลังงาน ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ชี้แจงการเร่งขับเคลื่อนโครงการสำคัญ นายภาณุ แย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมรับฟังการชี้แจงข้อราชการสำคัญ ผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกล VCS ที่ห้องประชุมราชสีห์ อาคารศาลากลางว่าการกระทรวงมหาดไทย โดยพลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน โดยนายสุพัฒนพงษ์ พันธ์มีเชาว์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าวว่า กระทรวงพลังงานขอความร่วมมือผู้ว่าราชการจังหวัดดำเนินการขับเคลื่อนแนวทางการพิจารณาจัดสรรเงินกองทุน เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน กลุ่มงานส่งเสริมอนุรักษ์พลังงานและพลังงานทดแทนเศรษฐกิจฐานราก ปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 วงเงิน 2,400 ล้านบาท จากกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานปี 2564 มีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก โดยใช้กลไกการสนับสนุนเทคโนโลยีพลังงานทดแทน หรือการอนุรักษ์พลังงานที่เหมาะสมกับกลุ่มแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งการจัดสรรเงินกองทุนนี้จะช่วยเศรษฐกิจฐานรากให้เกิดการกระจายไปยังทุกพื้นที่อย่างทั่วถึง โดยกระทรวงพลังงานจะสนับสนุนการทำงานของผู้ว่าราชการจังหวัด เพื่อให้ประชาชนได้ประโยชน์จากโครงการให้มากที่สุด ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่า ขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนำแนวนโยบายและโครงการต่างๆ ซึ่งเป็นโครงการที่ต้องอาศัยการบูรณาการร่วมกันของส่วนราชการในส่วนภูมิภาค ไปขับเคลื่อนให้เกิดผลเป็นไปตามเป้าหมายที่กระทรวงและรัฐบาลกำหนด เพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนตามวัตถุประสงค์ต่อไป